ที่บ้านเลี้ยงเด็กไง เลี้ยงเด็กไว้
เด็กอะไรครับ
เด็กกะโหลก
ยำส้มตำยำห้าครกนะฮะ
วัยรุ่นก็ชอบพูดเด็กกะโหลก
โอ้หอยดองซ่อนอยู่นี่เอง
จ้ะโอ้
มีหอยดองด้วย
ปูหอย
ไหลบัวไม่มีวันนี้ รู้สึกว่าไม่มีมานานแล้วแหละครับ
วันก่อนก็มีคุณโจ
มีเหรอ
คุณโจแหละเวลามีก็ไม่ถ่ายไม่รู้ไปถ่ายใครอยู่ที่ไหน
ก็วันนั้นบอกว่า0,000แล้วผมก็ว่า
ยอดนั่นแหละร้านเดียวกันค่ะพี่แหม โอเคโอเคลูก พี่มันเป็นเจ้าเดียวกัน
ส้มตำยำแซ่บ
ส้มตำปูหอย40ไป นางลมโพดม่วง
นางลมโพดม่วง
ได้จ้า เดี๋ยวแป๊บของน้องให้ครบ ของพี่เอารสชาติไหนจ๊ะหวานนำแล้วเผ็ดยังไงอะจ๊ะ ได้ได้ อันนี้นางลมข้าวโพดมะม่วง
ขาประจำนั่นนะขาประจำ
กว่าลูกอย่าฆ่าแม่ลูก เนี่ยเห็นข้างหน้านี่คือ1 ชั่วโมงนะเนี่ยพี่ ไป ไม่ใส่พริกเลยค่ะนางลมข้าวโพดมะม่วง อุ้ยถ่ายคนสวยให้หน่อยดิคุณจอ
คนญี่ปุ่นนะครับ
70กับ40 110ไหลกับยอดไม่มีลูก ยำแมงดาพี่ตกลงของข้าวโพดมะม่วง
น่าจะมาจาก ญี่ปุ่นนะ
ถูกใจลูกค้าประจำเนี่ย น้องป๊อปลูกดูก่อนนะ เดี๋ยวเจ๊เล็กไปทำสีนี้บ้างคนตกใจตาย
ทำแพงไหมฮะทำแบบนี้
<laughs> น้อยหนาของน้องไปรษณีย์ลูก110 บาทจ้า
ของน้าจอเกาเหลารวมสุกด้วยถุงหนึ่ง
คุณโจนะจ้า
ตอนจะกลับเกาเหลารวมสุก
อันนี้แมงดา 110 ได้ได้
เอ้ยไม่ใช่รวมดิบ แหละ เอารสจัดเลยนะ
จ้าจ้า
แซ่บๆ
เผ็ดน้อยลูกค้าเอาหวานนำเจ้าเนี้ยไออยู่ จ้าจ้าน้องป๊อป เดี๋ยวลูกมานะลูกนะ ใส่ถุง เลย เดี๋ยวน้องพี่ดีแม่ต่อนะคะที่โทรมา พี่ใส่ตะไคร้หน่อยไหม โอเค แมงดา130 บาท
ที่ไฟติดเหรอ
ติดคุณโจ
อ๋อไฟติด แล้วแบตเยอะครับ
<laughs> ไป ขอบคุณค่ะพี่ เดี๋ยวแม่ทำพี่ดีม แยกน้ำ ได้ค่ะ น้องปุ้ยอยู่ไหนจ๊ะ โอเคเดี๋ยวจะลุย3 คน พี่มีนามว่าอะไรจ๊ะ อ๋อยังไม่ขึ้นเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวจะรีบเคลียร์พื้นที่ ม่วงโคตรกรอบผลไม้ไข่เค็ม
ม่วงทอดกรอบ
นี่เผ็ดน้อย
ผลไม้ไข่เค็มเผ็ดน้อย
แยกน้ำ
แยกน้ำ
น้องปุ้ยสักครู่นะลูก
สองครก
ต้องรายการยาวๆจะโคตรมัน
ครับ ไม่เหนื่อยด้วยนะ
ต้องอุ้มครกทิ้งน้ำ
พอเราได้ตังค์เราก็ไม่เหนื่อยฮะ
เอา ตรุษจีน
อ๋อ เดี๋ยวนะขอพี่เล็กคุมครกนี้กันเดี๋ยวจะไปรับลูก
ได้เลย ได้เลย
จ้า
อ๋อแฟนคลับมาให้เหรอครับ
ค่ะ
ใช่ตั้งใจ
ตั้งใจมาฮะจากอเมริกาครับจากไหนครับ
ใช่ค่ะ ฮะ
จาก
ลอนดอน
ต่างประเทศ
<laughs>
มาจากเมืองจีนจากเมืองจีน
หยอกเลยขอบคุณนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โชคดีค่ะ
โอ้ Happy New Year
เดี๋ยวพี่เล็กดูแล
ซินเจียจุอีเป็นนี่ต้องใช้
น้องออกตามสบายก่อนนะ
ได้ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวหนูจะเข้ากรุงเทพแล้วที่ว่า
<laughs>
ยังเข้าดึกไหมคะ
เนี่ยเดี๋ยวจะเข้าแล้ว
แต่น้องอ๋อโทรคุยกับพี่เล็กพี่เล็กจะบอกความจริงหมดเลยไม่มีแอปแบล
ค่ะ โอเค ได้
ไม่มีหลอกนะ ไม่มีหลอกลวง
การันตีหนูเห็นแล้วหนูก็ชื่นใจ
จ้า
เนาะ
เดี๋ยวพี่เล็กจะบอก
วันนี้เขาเรียกวันจ่ายเหรอวันเที่ยว
วันนี้วันเที่ยวคุณ
เที่ยวแล้วค่ะ
วันนี้เขาเรียกวันเที่ยวเนาะ
โจ
เพราะว่าโอ้ไหว้นู่นแล้วแม่ไหว้
ตรุษจีน
จ้า
วันจ่ายวันไหว้วันเที่ยว
ดูน้องโอ๋ใกล้ๆ
รู้สึกว่าจะคึกคักนะฮะสำหรับบรรยากาศที่
ไปลู
อ่าวประจวบแห่งนี้นะฮะก็ มีผู้คนออกมาหาอะไรกินกันแบบนี้นะครับ
เดี๋ยวพอจะกลับมาบอกพี่เล็กอีกทีเดี๋ยวพี่เล็กทำของไปให้ทานนะ เดี๋ยวทำของแยกน้ำให้ทาน จริงๆเดี๋ยวพี่เล็กทำ
แต่ พี่ได้แก้วน้ำตาลมาปะ
เอามาเดี๋ยวพี่เล็กหยิบให้ลูก
เดี๋ยวเคลียร์อันนี้สัก อีกสักประมาณครึ่งครึ่งอ่ะเดี๋ยวหนูเพราะว่าเดี๋ยวต้องเข้ากรุงเทพ
ได้
อ๋อสั่งกลับบ้านนะครับ จะสั่งกลับบ้านเหรอ
นะ
ไม่เพราะว่า
เอาเลยไหมไปเลยไหมลูกเอาเลยไหม ได้ได้เดี๋ยวเจ๊เล็กหยิบอันนี้เสร็จเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ใบเนี้ยเสร็จทำเลยผลไม้
หนูเกรงใจจังเลย
มาหยิบเลยนะ เอา จ้าจ้า
เหลือใจดีเยอะจัง
ไป
เหลืออันนั้นเดี๋ยวค่อย
โทรมานะตอนเช้าก็ได้หรือว่าวันอาทิตย์วันเล็กวันหยุดพี่เล็ก
ตอน วันอาทิตย์
คุยได้สบาย
โอเคช่วงประมาณกี่โมง
พี่เล็กเหรอ8 โมงเช้าก็ตื่นแล้วขอตื่นสายหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะหนูทำงานก็10 โมง
ได้นั่นแหละวันอาทิตย์ลูกโทรมามืดๆก็ได้ตามสะดวกหนูเลย
ได้หนูเกรงใจมากเลยอ่ะหนูแค่นี้หนูก็ดีใจทุกคู่
นะ เชื่อไหมหนูเป็นคนแรก คนอื่นนะได้สูตรจริงแต่หนูเป็นคนแรกที่ได้น้ำตาลจากเจเล็กไปนะ
อ
จริง
ืม
เป็นไงอะคะขอบคุณมาก
ทำไมน้ำตาลมันพิเศษตรงไหนครับมันหาซื้อยากหรือว่าไงั
น้ำตาลม นไม่ยากหรอกเราใช้น้ำตาลอันนี้มันหอมอร่อยคุณโจ
อ๋อน้ำตาลโตนดอะไรเงี้ยนะ
น้องอาจจะไปทำอาชีพแบบหนู
เพราะว่าหนู
อ๋อ
หนูก็แนะนำ
ทำ
ขายที่ไหนอ่ะ
เลย
โออยู่บริษัทโออยู่บริษัทของบริษัทเดอะสวอตกรุ๊ป
อ่า
เป็นตัวแทนของนาฬิกา
เดี๋ยวพอลูกดังเดี๋ยวเจ๊เล็กแนะนำให้คุณโจไปถ่ายโอเคไหม
จะออกจากบริษัทมาขายส้มตำเนี่ย
คะ
จะออกจากบริษัทขายส้มตำเหรอ
หนูอยากทำแบบเนี้ย
อ๋อ
อยากสนุกอยากเหนื่อย
อาชีพอิสระ
อยากแบบเนี้ยหนูเห็นนะอยากเห็นแบบนี้
ขายที่ไหนครับขายที่ไหน
อ๋อหนูจะไปขายที่นครปฐม
จะเปิดที่ไหน เข้าปฐมแถวไหน
องค์พระ
องค์พระปฐมเจดีย์
อยากเหนื่อยอะภาษาเราอะ
โอเค
ใช่ค่ะ
ชื่อร้านอะไรตั้งชื่อร้านยัง
อยากไปที่นั่นคือเฝ้ายังเลยค่ะเพราะว่าอันนี้คือจะศึกษาแล้วก็คือก็จะดู
ยัง อืม
ไปพี่ดีมเสร็จแล้ว
สูตรจากเจเล็ก
ไปดูในคลิปก็รู้แล้วเห็นเขาใส่อะไรใส่อะไร
สีม่
<laughs>
<laughs> ชอบมากเลยคือเฝ้าดูตั้งนานแล้วอะค่ะเฝ้าดู
วงค่ะ ผลไม้นะคะ
อ๋อ
นานแล้วคืออยากได้
น้องปุ้ยมา
อยากได้
คือตั้งใจเลยว่าเออหยุดแค่วันเดียวนะพี่มา
ตำปูปลาร้ากุ้ง
อ๋อครับ
ใช่ดีใจมากเลยเนี่ยดูเจเล็กใจดีมากเลยเนี่ย
อันนี้คืออะไร
จ้าจ้าน้องโอ
อ๋อน้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาลใช่
น้ำตาลปักน้องโอ
น้ำตาลทำจากมะพร้าว
ได้ใช่
น้ำตาลมะพร้าว
แม่เท่าไหร่นะ100 เดียวร้านเจ๊เล็กไม่ต้องพกเงินมาเยอะนะคะ
<laughs>
ถ้าซื้อกันเกิน
ภูมิใจภูมิใจ
10 ครั้งให้เซ็น
แล้วก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองนะเปิดขายนะฮะเดี๋ยวทางไงก็ติดต่อเข้ามา
ค่ะตอนนี้คือยังทำงานบริษัทอยู่แต่นี่คือจะศึกษาจะมาบ่อยจะมา
อ่าอ่า มาบ่อยใช่ไหมก็เดี๋ยวมาแอบตำช่วยกันอยู่นี่แหละ
อุ้ย ได้จ้ะ
<laughs>
ค่ะเจ๊เล็กงั้นหนูเดี๋ยวโอขอกลับเลยดีกว่าเนาะ
ได้ น้องโอ๋โชคดี
เออเพราะแกยุ่งๆนิดนึง
โชคดีจ้ะจ้ะ
ดีใจมากๆที่ได้มา
จ้ะ น้องโอ๋โชคดีลูกปูปลาร้า อย่าเดินทางปลอดภัยนะคะ จ้าจ้า ที่บ้านไม่มีเครื่องบินด้วยไม่งั้นจะไปเที่ยวกรุงเทพ เครื่องบิน หนูเผ็ดพอดีเผ็ดแซ่บจ้ะ
ฝรั่งเวลาเขาเดินมาเจอแมงดาเนี่ยเขาจะชี้นะสงสัยที่บ้านเขาไม่กิน
เดี๋ยวหนูทำพอดีให้ลูกชิมก่อน นะลูกจะได้ชิมความรสชาติของเขาด้วยที่ว่าหนูไม่ทานหวานนะลูกนะ คุณโจว่าอะไรนะคะ
ไม่ว่าฝรั่งเวลาเขาเดินมาเขาเห็นตัวเนี่ยเขาจะชี้
สีใช่
สงสัยที่บ้านเขาไม่กินกันมั้ง
ใครมารับป้าเหรอ สงสัย ป้ามายัง ลูกลองชิมมันนี่ว่าถูกใจไหมว่าเผ็ดพอไหมอันนี้คือเผ็ดพอดีร้านเจ๊เล็กเผ็ดกลางเอาช้อนใหม่ พอไหมหรือว่าเติมนิด
อีกนิดหนึ่งก็ได้
ได้ได้แต่พริกแห้งร้านเจ๊เล็กเผ็ดนะแต่มันจะค่อยๆเผ็ด นิดเดียวนะ ปูปลาร้า
อ้าว เล็กมาแล้วฝรั่งว่าไง
สวัสดีค่ะ
<laughs> ถ่ายรูปนะ
<laughs> Hello I have English menu ค่ะ มาของพี่ปุ้ย70 บาทลูก น้องน้ำ
ส้มตำส้มตำ
รวมทะเล
spicy
Have a look first ค่ะ
จะถ่ายรูป
จ้ะ ขอบคุณนะคะ รวมทะเล
รวมทะเล
น้อยนาน้องน้ำ100จดเลย น้องน้ำที่โทรนะมาแล้วนะโอเคเผ็ดพอดีไหมลูก
มะนาว มาส่งด้วยมะนาวแท้นะฮะ
พี่อานสวัสดีค่ะ
อ๋อคุยเลยไม่เป็นไร อัดลูกเท่าไหร่ มันไส้อะไรอ่ะ ไม่มีไส้
เมื่อไหร่อะนะพี่อาน
no no เออนั่นแหละ เขาไม่เอาเนื้ออะไรมาที่ไม่มีไส้นั่นแหละ
สวัสดีค่ะพี่ น้อยหน่าน้องน้ำ100คุณโจจะไปเมื่อไหร่บอกหนูนะ
ครับ
พี่ตั๊ก
ประมาณ6 โมงอ่ะ
พี่ตั๊กอยู่ไหนคะ พี่เซฟพี่เซฟพี่เซฟสวัสดีจ้า อุ๊ย มีแต่กุ้งกับปู กดได้เลยนะคะ ดูก่อนนะคะ อีกประมาณเกือบชั่วโมงเลยจ้า บินชุดนั้นยังมีอีกเสาแล้วข้างบนเนี้ยจ้ะพี่ แต่อันไหนหนูยังไม่ได้จับบินเช็คอะนะ แต่อันไหนถ้าว่าโทรมาแล้วทาน 2-3 ทุ่ม หนูก็ยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวก็รีบทำให้หน้าร้านด้วยจ้ะ เอาใจทั้งหน้าร้านหลังร้าน ลองมาถามได้นะคะ มีเสือให้นั่งหลังร้านด้วยค่ะ
No beef, no beef, no beef, no meat inside.
พี่เชื่อหนูไม่นาน วันนี้หนูขนครกมา 5ใบปกติเอา 3ใบเองจ้ะ
อันไหนที่ไม่มีเนื้อเขาจะเอาที่ไม่มีเนื้อ ให้เขา
ยิ่งอย่างเดียวแป๊บเดียวแหละ
มันโถก็เรียกตามนั้นเลย
ให้ได้ถึงคิวค่ะแป๊บเดียวจริงๆ
Chinese style Chinese style No meat, no meat.
น้องฟักมายังคะ โอเค น้องฟักใส่ถ้วยใส่ถุงคะ
เอาใส่ถุงไปก่อนแล้วขอถ้วย
รู้เรื่องรู้เรื่อง เผ็ด มันมีเผ็ดน้อยที่สองที่ข้างบนเผ็ดพอดีนะคะ โอเค
มะนาวมาส่งแล้วมะนาวมาส่งแล้ว
สวัสดีจ้ะน้องพึ่ง
นี่คือครกนะฮะ1 2 3 4 5
น้องพึ่งลูกสั่งอะไรไปอะลูก ลูกสั่งอะไรไปยังอะ ว่าน้องพึ่งลูกสั่งอะไรไปยังจ๊ะ โอเค พี่พึ่งสั่งกี่อย่างนาเป็นพี่พึ่งขึ้นไว้ น้องคนนี้เขาจองคิวกับหนูมาตั้งแต่บ้านนี้เขาเป็นคนรีดเสื้อสีแดงตัวนี้ให้หนูใส่ ข้าวโพดหอยแครงค่ะ70 อันนี้ตำไทยค่ะ30 บาท อันนู้น70อันนี้30เป็น100แล้วก็ปูปลาร้า35 135นะคะน้องตั๊ก ถ้วย 3 ชุดด้วยลูก
มาดูเนี่ยนะมัดถุงนะฮะ เขาจะมีจังหวะมัดนะครับแป๊บเดียวพองเลยเขาทำอีท่าไหนไม่รู้
ไม่ได้
บิดสองทีแค่นั้นเอง
น้องอ้อมเผ็ดยังไงจ๊ะ
พองเลย เก่งมาก
เผ็ดพอดีเผ็ดแซ่บลูก ใส่ปลาร้าไหมเอ่ย โอเค
เขาดูนะเขาดูนะบิดสองทีพองขึ้นมาเลย
น้องตั๊ก
แวบแวบแวบน่าเห็นไหม
คุณลุงอยู่ที่ไหนคะตำไทยไม่ชูรส
ลุงนั่งอยู่ที่รถ
พองดีจริงๆ
จดได้เลยค่ะเท่าไหร่
135ลูก
เอาถ้วยไหมคะพี่ จ้า
สวัสดีลูกมาจดใส่ชื่อ
ไม่แม่
ครับ
ให้แม่หน่อย
สั่งแล้วพี่พลอยที่โทร
ไหนน้องอ๋อน้องพลอยแม่เห็นแล้วโอเคน้องพลอยแป๊บเดียวเดี๋ยวแม่ทำให้ ไม่นานไม่นานเดี๋ยวแม่ต่อให้เลย พี่วาง
ชิมได้เลยนะคะ
บางต้น พี่ป๊อป พี่พอลล่า แฟนพี่แชมป์ พี่ฝน โทรมาเหรอ น้องอิดต้องแม่ดูบินตรงนี้ยังไม่มีเลยอะแต่ลูก
นัดไว้
อ๋อน้องอิดแม่เห็นแล้วอยู่ข้างล่างเห็นละเขียนไว้ว่ามาเอา6:30
มึงสั่งอะไรบ้างอ่านให้หน่อยพี่ไม่
นี่ตอนนี้ 5:30เองสั่งไปอย่างเดียวค่ะโคตรม่วงกุ้งแกง
มีชื่ออะไร
5:49
ล้า เอาเลยเหรอจ๊ะ เอาเลยไหมจ๊ะ โอเคโอเคเดี๋ยว ได้เดี๋ยวขอทำน้องพลอยแป๊บ
ของหนูไม่เปรี้ยว
ตำไทยไม่ชูรสเผ็ดพอดีไหมคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ต้องสมองดีๆ สักครู่นะคะลูกค้าหน้าร้านไม่ต้องตกใจเดี๋ยวหนูเคลียร์บิลหนูก็รีบดูแลให้ น้องพลอยนี่แหละลูกต่อปูจืดทานตะวัน ไม่เปรี้ยวหอมเยอะ
เอาหวานหวาน
ๆได้ลูก คุณลุง30 บาทที่มอเตอร์ไซค์ห้างอ่ะลูก ได้จ้า น้อยหนาคุณลุงไปเลยลูก ยำไปเลยนะคะลูก พี่หว่างนะหนูจำได้ หนูนึกถึงเพลงของ ใครดีอะของใครนะ ที่ว่าไอ้สองยันหว่างอะ
จะเกิดทันไหม
นี่ยังไง
พี่
ปู่จ๋าลองไม้อะ
พี่ไอ้ส้มตำที่ไม่มีเป็นเอาใช้เป็นเอาเป็นส้มตำปูม้าก็ได้นะ
อ๋อ
ได้จ้ะพี่ไอ้นี่ไงปู่จ๋าลองไม้อะเพลงยันหว่าง
ตั้งดียัง พอไปไหน
อืม
ไปชงเหล้ากับพี่หนิ่ง ไปที่ไหน ในกอง แล้วหนิ่งมารับไปเลย เขารับสี่
ได้ไหมไม่ขายของนะ
วันนี้หยุด ห้องเราเอาวันวัน
หวานหวานหน่อย
ของน้องอ่ะน้องก็อยากกินอ่ะ
ใครไม่ได้เจ๊เล็กไม่ได้พูดขอบคุณขออภัยนะคะ ได้หน้าลืมหลัง
<laughs>
แม่ใส่ถ้วยไปเลย
ได้ลูก
ขอบคุณที่ติดตามชมครับ
ออกแล้วเนี่ยคุณโจ
SunitJo Travel Channel ครับ
คุณโจชมเนี่ย
ครับ อ๋อ ร้านส้มตำยำห้าครก เจ๊เล็ก
ยำทานตะวันปูจืด
ประจวบคีรีขันธ์ฮะ
เนี่ยดูนะ50 บาท
อ๋อ
อันนี้ไม่ต้องลงไปยำ
อ้าวแบบนี้เหรอ
น้องชอบทานหอมแดงเยอะๆ
พี่เล็กของก้าเนี่ยของน้องไม่ต้องเผ็ดมากนะ
ได้ ได้ได้
หน่อยหน่อย
นาดูแลบินไว้แป๊บลูก แป๊บเดียวนะ
เท่าไหร่ลูก พี่จ่ายตังค์ให้เดี๋ยวเรียกพี่
กุ้งกระถั่วไหมคะลูก
เท่าไหร่
ลูกไปหาน้อยหนาเลยปะ
เนี่ยเสือไหมขอเสือผืน
ไป
เอา70เนี่ย
น้องอิดมา
แมงดาทะเลจ้ะ
ดูกันนะคะกุ้งแทงลา
เดี๋ยวพี่มาเสือแป๊บนึง
กุ้ง แพงรู้สึกว่าน่าจะเป็นน้องอิดเมื่อวานมาไม่ได้ทานมั้ง กุ้ง จ้าลูกรับทราบเลยลูก กุ้งแคงลา เนี่ยรู้สึกว่าเจ้าเนี้ยเมื่อวานมาไม่ได้ทาน